มังคุด ราชินีแห่งผลไม้ไทย ประเทศไทยมีการปลูกมังคุดมาช้านาน เพราะมีการกล่าวถึงในพระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง นอกจากนั้นบริเวณโรงพยาบาลศิริราชยังเคยเป็นที่ตั้งของวังที่มีชื่อว่าวังสวนมังคุด อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร เป็นแหล่งปลูกมังคุดมามากกว่า หนึ่งร้อย ปี มีพื้นที่ปลูกมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบสอง ไร่ กระจายอยู่ทั่วทุกตำบล เกษตรกรผู้ปลูกมังคุดในพื้นที่ตำบลท่ามะพลา อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร มีการรวมกลุ่มกันเพื่อพัฒนาผลผลิตมังคุด ให้ได้คุณภาพในรูปแบบแปลงใหญ่มังคุด ตำบลท่ามะพลา โดยการรวมกลุ่มเริ่มจากเกษตรกรกลุ่มเล็กๆ ในการสร้างองค์ความรู้ในการดูแลมังคุด การบำรุงรักษาต้น ผล ตลอดทุกขั้นตอนให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อให้ผลผลิตมังคุดมีคุณภาพได้มาตรฐานเดียวกันทั้งกลุ่ม เนื้อมังคุดจึงมีสีขาวสะอาด รสชาติหวานอมเปรี้ยว เป็นที่ต้องการของผู้บริโภค เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่ม จึงได้มีการจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน กลุ่มมังคุดศูนย์เรียนรู้การเกษตรท่ามะพลา เพื่อเป็นต้นแบบในการดำเนินงานให้กับกลุ่มผู้ผลิตมังคุดคุณภาพ ได้ดำเนินการถอดบทเรียนการพัฒนาศักยภาพการผลิตมังคุด สู่ความยั่งยืนในชื่อของท่ามะพลาโมเดล วิสาหกิจชุมชนกลุ่มมังคุดศูนย์เรียนรู้การเกษตรท่ามะพลา ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งปลูกมังคุดรสชาติดีที่สุด และมีพื้นที่ปลูกมากที่สุดของจังหวัดชุมพร จุดเด่นคือการคัดคุณภาพของผลผลิตเพื่อจำหน่ายโดยใช้มาตรฐานเดียวกัน คือ ผิวมัน หูเขียว ลูกป้อมกลม เนื้อหวาน อร่อย ปลอดภัยตามมาตรฐาน จี เอ พี ท่ามะพลาโมเดล แหล่งปลูกมังคุดรสชาติดีที่สุด